แตกต่างกับตัวเตี้ยก็แผงจานเนี่ยมันจะเล็กใหญ่ใช่ป่ะ เนี่ย ตัวเตี้ยมันจะ5น็อต ตัวพรีรันเนอร์ตัวสูง four wheel อ่ะมันจะ6น็อต แต่เต้าแหนบเนี่ย แป้นแหนบจะอยู่บนส่วนตัวเตี้ยแป้นแหนบจะอยู่ล่างไอ้ตัวเนี้ยจะอยู่ข้างล่าง อันนี้คือตัวสูงจะอยู่ข้างบน แต่ตัวเตี้ยมันจะไม่มีตัวนี้ หูโช้คเนี้ยมันจะไม่มีตัวเตี้ย มันมีเฉพาะตัวสูงอย่างเดียว แล้วไอ้ส่วนไอ้ลูกเฟืองท้ายเนี่ยลูกเฟืองท้ายถ้าเป็นตัวเตี้ย5เกียร์มันจะลูกเล็ก คือไอ้น็อตยึดเนี่ยจะเบอร์12เป็นตัว6เกียร์เฟืองท้ายจะเท่ากัน เฟืองท้ายจะเท่ากันลูกใหญ่เบอร์14เหมือนกัน นี่ใส่สำหรับพวก four wheel ได้เลย ตัวสูงพรีรันเนอร์ four wheel พวกนี้ตัวเดียวกัน